สวัสดีค่ะ โค้ชสิริลักษณ์ ตันศิรินะคะเอาละค่ะ คลิปนี้ดีมากๆเลยตั้งใจฟังนะคะ คลิปนี้ทำให้สำหรับคนอยากรวยโดยเฉพาะเลยนะคะ ฟังนะ อยากรวยต้องเล่นเกมรุก โอเคไหมคะ อยากรวยต้องเล่นเกมรุกคำว่าเกมรุกในที่นี้หมายความว่าต้องเล่นเกมสร้างรายได้เยอะๆ อันนี้สำคัญจริงๆ บางคนเนี่ยนะคะ สอนให้ให้แต่เก็บออมอย่างเดียว ให้ประหยัดอย่างเดียว เขาเรียกเล่นเกมรับ การเล่นเกมรับอนุถึงทีมฟุตบอลเนี่ยเล่นแต่เกมรับโอ้โหตั้งรับอย่างเดียวเลยแม่เขายิงประตูเลย อย่างดีก็แค่เสมอจริงหรือเปล่าไม่แพ้ก็แค่เสมอจริงไหมคะแต่ไม่ได้ทำแต้มนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากรวยต้องเล่นเกมรุกค่ะคือต้องหารายได้โอเคไหมคะแน่นอนว่ารายจ่ายจะต้องประหยัดให้มากที่สุดอันนี้จำเป็นอยู่แล้วรายจ่ายต้องประหยัดใช้เท่าที่จำเป็น เราจะต้องรู้ว่าใช้เงินแบบไหนทำให้ร่ำรวยใช้เงินแบบไหนยังไม่ทำให้รวยซึ่งโค้ชมีทำคลิปไปเนี่ยนะคะชื่อว่ารู้จักหนี้มีทางรวยตามไปดูนะคลิปนี้เจ๋งมากๆคนแชร์กันกระหึ่มเลยนะคะสำหรับคนที่อยากร่ำรวยนะ ต้องพัฒนาความเก่งพัฒนาสมองตัวเองเยอะมากๆเลยต้องพัฒนาจริงๆนะคะถ้าอยากรวยนะคะรู้เท่าเดิมมันก็ทำได้แบบเดิมจริงหรือเปล่า ถ้าเราใช้ความรู้เราที่เรามีถ้าเราใช้วิธีคิดเดิมๆของเราถ้าเราใช้วิธีการทำงานเดิมๆของเราแล้วมันสร้างรายได้ทำให้เราร่ำรวยได้ป่านจะรวยไปแล้วนะสำคัญมากเลยถ้าอยากรวยต้องเล่นเกมรุกแล้วต้องเติมอาหารสมองใหม่ๆเยอะๆ อาหารสมองนี่จำเป็นจริงๆนะโค้ชเห็นบางคนนะอยากร่ำรวยแต่ว่าอาหารสมองน้อยเกินไปฟังให้ดีนะ การเรียนรู้เป็นการลงทุนไม่ใช่รายจ่ายโอเคไหมคะการเรียนรู้เป็นการลงทุนไม่ใช่รายจ่ายแล้วที่สำคัญเนี่ยถ้าอยากย่นย่อติดสปีดนะ ให้เรียนรู้จากสมองคนเก่งเออวันก่อนก็ทำอีกคลิปหนึ่งอะอยากสำเร็จไวใช้สมองคนอื่นใช้สมองคนเก่งเข้าใจไหมคะนี่คือตัวเรียกว่า leverage คือการใช้พลังทวีที่ติดสปีดสุดๆแล้วนะไม่ต้องมางุมมางาหลาเรียนรู้เองเลยไปตั้งต้นควานสารพัดความรู้เลยไม่ต้องหรอกนะคะหาอาจารย์เก่งๆสอนนะคะชี้ทางให้ติดสปีดทันทีครับผมย่นย่อทั้งเวลาประหยัดเงินตัวเองประหยัดกำลังใจเนี่ยการที่ไม่ทำอะไรผิดพลาดล้มเหลวนี่มันคุ้มค่าสุดๆแล้วจริงหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่มีพันธสัญญากับตัวเองว่าเฮ้ยชีวิตนี้ฉันต้องสร้างฐานะฉันต้องประสบความสำเร็จต้องร่ำรวยให้ได้เลยนะคะโค้ชเรียนเชิญนะคะเรียนหลักสูตรสุดยอดไอเดียเงินล้านสุดยอดไอเดียเงินล้านจะสอนให้เห็นอะไรเป็นเงินเป็นทองมาเนี่ยปิ๊ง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 เงินเต็มท้องฟ้าโอ้ยนี่เลิศมากเลยอันนั้นเป็นกลยุทธ์การทำเงินในทันทีเลยนะคะสำหรับการทำธุรกิจ วันอาทิตย์ที่สามสิบกรกฎาคมนะคะโค้ชสอนที่กรุงเทพเจ้าพระยาปาร์คห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะเอาละค่ะไว้โค้ชจะเอาสิ่งดีๆมาให้อีกนะคะ ด้วยรักจากใจโค้ชสิริลักษณ์ ตันศิริค่ะ